เก้า สิ่งของต้องห้ามขึ้นเครื่องบินเช็คไว้ก่อนเดินทางสำหรับนักเดินทางมือใหม่คำถามที่ว่าเอาอะไรขึ้นเครื่องได้บ้างมักเป็นหนึ่งในคำถามที่นึกถึงเมื่อต้องเดินทางด้วยเครื่องบินจะจัดกระเป๋าแต่ละครั้งก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าของชิ้นนี้ชิ้นนั้นที่เราเตรียมมาจะนำขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่าจะทำผิดกฎหมายของสายการบินหรือไม่วันนี้เราจะขอนำรายการสิ่งของต่างๆที่ไม่อนุญาตให้พกติดตัวขึ้นเครื่องบินรวมถึงในกระเป๋าใบใหญ่ที่โหลดลงใต้เครื่องบินด้วย หนึ่ง เครื่องดื่มเครื่องสำอางของเหลวทุกชนิดที่มีความจุไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรรวมไม่เกินหนึ่งลิตรหรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเช่นเจลน้ำหอมสบู่เหลวสเปรย์ห้ามพกติดตัวขึ้นเครื่องบินแต่สามารถนำใส่กระเป๋าที่จะโหลดได้ทั้งนี้เป็นมาตรการป้องกันการก่อการร้ายที่เข้มงวดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สิบเก้ากันยายนแต่ถ้าเป็นยาที่จำเป็นต้องพกติดตัวก็สามารถพกพาได้ในปริมาณที่เหมาะสมเช่นชุดยาแก้เบาหวาน สอง แบตเตอรี่สำรองไม่สามารถนำแบตเตอรี่สำรองทุกชนิดใส่ในกระเป๋าที่นำไปเช็คอินแต่สามารถพกใส่กระเป๋าถือขึ้นไปได้โดยต้องเป็นแบตเตอรี่สำรองที่มีความจุไฟไม่เกิน สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ไม่เกินคนละสองชิ้น สาม อาวุธปืนและอาวุธทุกชนิดรวมถึงอาวุธโดยสภาพเช่นมีดสนับมือดาบทวนกระบองและสิ่งเทียมอาวุธปืนไฟแช็กระเบิดไฟแช็กปืนเด็กเล่น สี่ ของมีคมไม้บรรทัดเหล็กคัตเตอร์กรรไกรตัดเล็บเข็มเย็บผ้ามีดมีดพับมีดพกและของมีคมทุกชนิดที่อาจทำให้เกิดอันตรายแต่หากเป็นของใช้ที่จำเป็นอาจอนุญาตให้เก็บไว้ในกระเป๋าใบใหญ่โหลดใต้เครื่องบินได้แต่ไม่อนุญาตให้พกพาขึ้นเครื่องบิน ห้า วัตถุไวไฟเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระเบิดหรือเชื้อเพลิงไหม้เช่นน้ำมันไฟแช็กเชื้อเพลิงแข็งสีน้ำมันไม้ขีดไฟ หก อาหารที่มีกลิ่นแรงอาหารต่างๆเช่นอาหารทะเลเนื้อสัตว์สดหรือแช่แข็งทุเรียนปลาร้าต้องแพ็คมาอย่างเหมาะสม เจ็ด สัตว์มีพิษสัตว์ดุร้ายรวมถึงสัตว์ขนาดใหญ่สัตว์สงวนนอกจากอาจรบกวนผู้อื่นแล้วยังผิดกฎหมายอีกด้วยแปด สารอันตรายต่างๆเช่นสารกำจัดแมลงสารหนูวัตถุออกซิไดซ์เช่นแอมโมเนียไนเตรตแคลเซียมเปอร์ออกไซด์วัตถุก๊าซกัมมันตภาพรังสีเช่นธาตุยูเรเนียมวัตถุกัดกร่อนเช่นแบตเตอรี่ที่บรรจุสารกัดกร่อนน้ำกรดปรอทเป็นต้น เก้า สิ่งของอื่นๆเช่นแม่เหล็กน้ำแข็งแห้ง